อ้าวแท่งเขาเนี่ย
เอาก็ยังว่ารอขึ้นแต่ละค่ะ ก็ยังมางอกกันสุดเท่าๆเขาเลยยอมไปแล้วคือรอคือผู้เบาสิจ้ะเออ
เราไปมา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 ไทยมาไทยมา เอาจะบอกเด้
ปานเด็กก่อน
เอา เฮ้ยส่วนส่วนมากเขาไม่เห็นย่ำผมหรอกเออ
อ๋อ
เดี๋ยวถ้าเกิดลงเห็นเห็นเห็นคลิปอยู่แล้วล่ะ เออ จริงๆใกล้ๆได้ไหมล่ะคนจะมารังเกียจลูกค้านี่
เอานี่ไกลหลายก็บ่ดี
เอา เออดีเป็นยังไงดี
มุมกล้องมันหน้าข่อยก็ง่ายตัวน่ะเอาซ้ำซิซ้ำนี่พอดีมันสิเกินกล้อง
เอา หนึ่งสองสามเอา
มาเด้อพี่น้องยอมแล้วรอจังสิจ้าใครผมงอกมาเด้อมาเด้อ อุ้ยหน้าแม่ หน้าขาว
มามาภาพนิ่งภาพนิ่งมา ไปเดี๋ยว
โอ้กล้องอะไรเนาะ
เรียน บอเรียนเรียนเรียนเขาไอ้เรียนมาสั่น เอาไว้
มันต้องมันต้องเช็ดบ่อยขนาดนั้นเลยเหรอ
บอนี่ถึงเรียนนี่มันมันมันบอไปไม่มีปัญหาตรงนี้
อ๋อคือ
มันมันแจ้งมันจะแจ้งเออ
มันแล้วแต่โทรศัพท์
เออ
อย่างนั่งบรูเหรอไทยแม่นอย่างเดียว สีนี้สีเลือดบรูเหรอไทยอย่างเดียว สวัสดีสองท่านมาย้อมผมงอกค่ะ
นี่ขายแล้วล่ะเล่นเหนียว
แล้วแต่อารมณ์ดอกมันมีหลานมาอยู่ขั้นหลานอยู่กับสิงุดงิดฮิตแท้เอ้ยอหย่างก็บ่รู้วุ่นวายปวดหัว หลานไม่อยู่ก็เลยเออรีแลกซ์เดี๋ยวเฝ้าปันเวียกเวียกบ้านงานบอกงานบ้าง คุณค่ะ
ไอ้ไอ้เอาไอ้ ค่ากาแฟไอ้ยี่สิบบาท
ยี่สิบบาทเลย ซองละห้าบาท
แค่ยี่ โอ้ไอ้ไอ้เส้นฟรีเนาะเส้นเนาะเออ
จ้า โปรโมชั่น
เออโอ้ใช่
ถ้าสนใจก็สั่งได้แบบนี้นะจ้า
ผมมันยังศึกษาครีมเทียมก่อนมันผมว่าอยากกินครีมเทียมน่ะเนี่ย
มันเป็นครีมเทียมจากละลวเหนียวน้ำมันรวงข้าว
อันแล้วมันยังครีมเทียมอยู่ดีมันบอกเออเออ
อืมแม่นบ่เป็นหยัง
เออ
ก็ให้ฟังซื่อ เออแต่ว่าสำหรับนางว่ามันแซ่บ
เออ
ขอบคุณทุกคนนะคะ เราใช้เวลาในการ เอ่อดองผมสระผม เป่าผมประมาณสามสิบนาทีรวมๆแล้วย้อมผมหงอกจะใช้อยู่เวลาประมาณ อ่ะชั่วโมงหนึ่งถ้าเป็นผมสั้นผมสั้นผมที่ไม่งอกมากผมผู้ชายอะไรอย่างเงี้ย ถ้าเป็นผมสั้นผมไม่งอกมากผมผู้ชาย หมายถึงว่าเวลาผมมันงอกขึ้นมันจะขอขึ้นนิดนึงใช่ไหมนั่นแหละเราก็แต้มแต้มเฉพาะโคนใช่ไหมคะ อ่าสิ่งที่มันยากส่วนตัวแล้วนะคะหลายช่างหลายคนก็คงเจอปัญหา ก็คือมันติดหนังศีรษะ แต่ว่ามันมีเทคนิคในการทำให้ติด อ่า ย้อมผมติดหนังศีรษะน้อยลงมันก็มี แต่ว่ามันก็ต้องใช้เวลาและความประณีต ซึ่งเราจะเป็นคนที่แบบรีบทำรีบเสร็จ เพราะว่างานเราเยอะ ไม่ใช่งานที่ได้เงินนะคะ งานบ้านเยอะค่ะ รีบทำก็ใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงโดยรวมๆนะคะ เราก็จะหมักผม ลงสีเสร็จ หมักผมประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาที จากนั้นก็ล้างออก สิ่งที่ยากก็คือมันจะติดตามไหล่ผม มันจะติดตามเนี่ย ผมถ้าย้อมดำมันจะลำบากตรงที่เวลามันติดหนัง หนังศีรษะเนี่ย ตามไหล่ผมตามหนังศีรษะตามเนี่ย ล้างมันจะค่อนข้างจะออกยากนะคะ ฉะนั้นแล้วสิ่งที่มีตัวช่วยใน การเช็ดทำความสะอาดก็คือ น้ำยาดัดผม แต่น้ำยาดัดผมบางยี่ห้อก็ไม่ค่อยออกนะ แต่ยี่ห้อนี้ดีหน่อยออกค่ะ แล้วก็รู้สึก โอ้ สบายไปอีก สบายคือเรียกว่าโล่งสบาย ล้างออก อ่า ใช้น้ำยาดัดผมเช็ด แต่บางยี่ห้อไม่ออกเครียดเลย ทำยังไงอะ เช็ดยังไงก็จนแดงก็ไม่ออกเนี่ย เราก็เครียด มันล้างนานใช้เวลานาน ใช้เวลาล้างผมนานกว่าสีปกติ เพราะว่ามันติด ติดหนังศีรษะ ติดหนังผม หนังศีรษะนานแน่นนั่นเองนะ ประมาณนี้นะคะ ความยากของมันส่วนตัวแล้วนะคะ อืม แล้วก็ติดผิวหนังเรานี่ก็ล้างออกยากเหมือนกันเนาะ อ่ะ ขอบคุณทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมการ ล้างผมที่ย้อมหงอกสีดำ อันนี้เป็นเคสของผู้ชายนะคะ ผมสั้น ก็จะแค่เป่าไดร์ธรรมดา ราคาก็มินิมอลมากๆ หนึ่งร้อย บาท แต่ถ้ามีตัดมีซอยตกแต่งผมด้วยก็ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทนะ อ่ะ ประมาณโดยประมาณ แล้วแต่ผม ถ้าผมยาวก็คิดเรทตามราคาผมเนาะ เจอกันใหม่ใน ไลน์หน้านะคะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมรับฟังนะ หากว่าเป็นสาระเป็นประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยละกัน เป็นกำลังใจให้กันนะคะ สำหรับใครที่ อ่า เป็นเพื่อนกันนะคะ ก็คอมเมนต์ใต้คลิปได้นะจ๊ะ ขอบคุณมากค่ะ เจอกันใหม่ค่ะ บ๊าย